สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV ก็ ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ลง part 4ต่อเนื่องกันนะ จริงๆคือแบบสัญญาไว้ว่าแบบจะลงต่อเนื่องนะไอ้ part ที่เป็นจับทาสเนี่ยแหละนะ <laughs> พอดีผมไปแอบเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ PVP 2 เซิร์ฟ คือจริงๆเล่นเซิร์ฟเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเซิร์ฟนั้นอยู่ๆเมื่อคืนมันหายไปเฉยเลยพอตอนคืน แล้วผมก็รอแบบเกือบถึงเช้ามันก็ไม่มานะ ก็เลยต้องไปเล่นใหม่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าเก็บเลเวลไม่ทันนะครับก็เลยเราก็เลยต้องกลับมาที่เซิร์ฟ private ของเรานะครับก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วนะ ก็คือที่เราจะจับทาสมาใส่ Lesser Wheel of Pain นะครับผม ก่อนอื่นนี่ ผมจะบอกว่าเนื้อคนนะไอ้ที่เป็นแขนเนี่ย ชิ้นส่วนชิ้นเล็กเนี่ยที่เราได้จากการล่าคนนะครับ ก็สามารถเอามาใช้เป็นอาหารได้เหมือนกันเราก็จะไม่เปลืองอาหารของเรานะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา คนป่าแถวนี้หน่อยเฮ้ยโหตรงนั้นอะไรกัน อะไรกันตรงนั้น ชื่อ ดูสิทำไมคนป่าตรงนี้มันตายเอาไม่ตายไม่ตาย มีตัวหนึ่ง จับมันโอ้ อีน้องนุ่งสั้นนี่มันอีน้องนุ่งสั้น ออกตีไม่โดน เฮ้ยโอ้โหสลบแล้วอย่าไปตีมันเดี๋ยวมันตาย โอเคนี่นะครับโอ้ยกดผิด โอเคกดอะไรวะ8ทำไมไม่มาล่ะ no capture โอเคได้แล้วนี่ครับแล้วก็ลากมันกลับบ้านมานะ อ๋อเป็น Somalian Exile ครับ fighter ก็คือ ชาวโซมาเลียนที่ถูกเนรเทศออกมาเป็นอาชีพ fighter นะครับ fighter นุ่งสั้น <laughs> มันห้อยมันอย่างนั้นเลยวะ อ๋อหัวจุ่มหัวจุ่ม นี่ครับเราก็เอาเชือกผูกมันพอมันสลบนะครับ แล้วก็ลากมาไว้ที่ ขึ้นมาเร็วโอ้โหตายตาย ถูรูถูกังนะดู แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน View of Pain นี่นะครับ ปั๊บมันก็จะเข้ามาเนี่ยเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็กด on นะครับ on ตัวนี้เพื่อให้ มันเนี่ยมันกินอาหารนะไอตัวที่มันเข็นเนี่ยแหละแล้วเราก็จะได้ Somalian Exile นะก็คือ ผู้ถูกเนรเทศชาวโซมาเลียนที่เราจับมาเมื่อกี้เนี่ย ไอเครื่องนี้รู้สึกว่าเครื่องหนึ่งอ่ะมันจะ craft ได้ทีละตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองไปจับอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค สำหรับ part นี้ผมมีของมาแนะนำครับนี่ Pit of Yogg หลายคนก็คือสงสัยอ่ะจริงๆมันคือเครื่อง บวงสรวงเทพเจ้าของเรานะครับตอนแรกผม เลือก <laughs> ไอตอนเลือก Religion นะครับมันคือการเลือกบูชาเทพเจ้านะครับซึ่งจำได้ไหมครับ part หนึ่งผมเลือก ภูเขาไอ้ครอมเอาไว้ <laughs> ซึ่งอันนั้นมันไม่มีเทพนะครับ ก็แล้วอีก3อันที่เหลือมันจะมีอันนึงเป็นงูนะครับก็อันนั้นจะมี skill เกี่ยวกับพวกการต้านพิษแล้วก็เอางูมาทำเป็นธนูได้แล้วก็ อันนี้ก็คือ Pit of Yogg เป็นเทพเจ้าแบบเหมือนสัตว์ประหลาดปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ว่าของ skill มันก็คือเนี่ยครับ เราจะสามารถ craft Yogg Cleaver มันก็คือปังตอนะครับ โอเคเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าปังตอเป็นยังไง แวบ เห็นไหมปังตอ สำหรับปังตอนี่นะครับมันก็สามารถเอาไปชำแหละมนุษย์นะแล้วก็มันก็จะได้เนื้อแบบ เป็นเนื้อสดสีแดงๆนะครับพอเราเอามาแล้วก็จะสามารถ craft นี้ได้ครับนี่เนื้อสดก็คือ unblemished หรือเปล่ามี human meat นะ มันก็เอามา ritual ตรงนี้นะก็คือบูชายัญปุ๊บเราก็จะได้เนื้อพิเศษซึ่งไอเนื้อเนี่ยมัน เป็นเหมือนเป็นอาหารที่ไม่มีวันเน่าเสียนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพอเรากินนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะขึ้น regen มาทางมุมซ้ายบนครับ คือ regen ทั้งค่า stamina แล้วก็เลือด ถือว่าแบบ โคตรโกงเลยครับเหมือนเป็นยาปั๊มเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปตามจับ ชาวเผ่า ไหนกันนะโซมาเรียนเราได้มาแล้วเนาะตรงนี้ รู้สึกจะมีอีกเผ่าหนึ่งครับ โอ้ยไม่ขี้เต่าครับเราจะเอาเผ่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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  มานี่มานี่มานี่โหน้องผมเปีย เอาแล้วทำไมไม่นุ่งอะไรเลยครับ โอ้โหโอ้โหตาไม่ได้มองที่หัวนะครับตอนนี้ ตีเข้าไป สลบสลบสิเอาเพลินเพลิน โอเคแล้วเราก็กดแร็ก ได้แล้วลากกลับแต่เต่ามันขวางทางอยู่นี่ดิ เอาไงดี เราลากลงน้ำดูครับ อามา โหป่านนี้หัวกระแทกหินตายห่าไปแล้ว ชื่อ อันนี้คือเผ่า อะไรสตีเจียนเลยครับชื่อเหมือน ปลาสเตอร์เจียนเลยนะ โอเคเผ่าขอดูอาชีพก่อน Stygian Exile 1ก็คือ แล้วนั่นอะไรครับ โอ้โห เอาคนนี้ดีกว่าครับ โซมาเรียนเมื่อกี้ไม่เอาละ มันนุ่งผ้าเยอะเกินไปครับ โอเคแล้วก็เอามาใส่นะครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้อ่ะ งั้นถ้าเราเอาโซมาเรียนออกครับ Destroy it แย่ โอเคเรา Destroy โซมาเรียนแล้วเราใส่สตีเจียนเข้าไปแทนนะ โอเค หลังจากนี้ผมก็ต้องรอแบบมัน craft นะครับซึ่งดูแล้วแบบ ค่อนข้างน่าจะนานมากอะ สตีเจียนก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากที่รอมานานนะครับผมไอตัว crafting กีนี่ก็คือเสร็จแล้วเราก็ได้ Stygian Exile มานะครับก็คือ ผู้หลบหนีไม่ใช่ดิเขาต้องเรียกว่า Exile มันน่าจะแปลว่า อะไรครับผู้ถูกเนรเทศเนี่ย ผู้ถูกเนรเทศชาวสเตเจียนมาแล้วนะครับผม เอามาไว้ที่ตัวก่อนเสร็จปุ๊บ สำหรับตัวนี้ที่เราจับมามันเป็น fighter นะครับผม มันก็จะมีวิธีการใช้ก็คือเราลากมาที่สล็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็คือกดใช้ครับ นี่ นั่นอะไรครับมะละกอใช่ไหม นะครับเราก็สามารถแบบ เอาเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเอาแขนเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์มะละกอหน่อยนะครับโอเค แล้วก็วางครับก็แบบหาทำเลที่เราอยากจะไปวางแล้วก็ E ไว้ ไม่ใช่เอากดคลิกนะครับ โอเคทีนี้ก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ สาวชาวสเตอร์เจียนเซ็นเซอร์ก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบออกไม่ได้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยมันก็จะมีแบบ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ครับ วิธีการใช้ของ ทาสเนี่ยนะครับ มันนอกจาก fighter ผมรู้แค่ว่าเท่าที่ผมรู้นะมันมี fighter มี dancer แล้วก็มี น่าจะเป็นช่างนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูในบ้านผมนี่จริงๆผมแอบจับไปแล้วล่ะ ก็มีนี่นะครับ Cimmerian Exile อันนี้ก็ผมให้มาปรุงอาหารนะ ปล่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค นี่ครับ Blacksmith นะครับก็คือตัวนี้ ชื่อ มันก็คือBlacksmith นั่นแหละครับสมมติเราอย่างนี้นะครับ เราจะไม่สามารถกดใช้ได้นะ Blacksmith เห็นไหมครับมันจะขึ้น the Thrall cannot be placed นะครับเราจะเอามาใช้ได้ที่ Blacksmith เท่านั้นนะครับ ก็คือด้วยการล่ามมันลงมาในช่อง Thrall ครับ มันก็จะ summon ขึ้นมา ไอ้ตัวนี้จะช่วยแบบทำให้เราตีเหล็กได้เร็วขึ้นนะหลอมอาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็สำหรับConan Exiles part นี้นะผมก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว part หน้ามาติดตามกันครับว่าการที่ผมไปเล่นในเซิร์ฟ PVP เนี่ยจะแบบสนุกเฮฮามันแค่ไหนหรือว่าจะถูกเขาไล่แบบไล่ฆ่าไล่ต้อนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้ติดตามกันครับสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปก็กด subscribe ในchannel ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกหน่อย ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ลอง inbox มาคุยกันดูนะครับ เผื่อได้ไปเล่นเซิร์ฟเดียวกันครับ บ๊ายบาย